โอเคแล้วผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft นั่นเอง โอเคครับผมก็ ผมได้เริ่มเซิร์ฟใหม่เลยนะ เพราะเซิร์ฟที่แล้ว It Either หายนะครับ โอเค มาเริ่มกันใหม่แล้วกันนะ เถาวัลย์ เถาวัลย์ เอ้ย โอ้ย ปีหนึ่งจะเสร็จไหมเนี่ย หนึ่ง สอง โอ้โห แต่ละอันนี่ลำบากยากเย็นมากเลยครับ สาม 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 สี่ ถ้าอีกอันนึง ไม่ ไม่ เออ ได้เว้ย ได้เว้ย ห้าแล้ว หก เดี๋ยว ต้องมา เอ้า หาย เออ โอ้ย ช่วงนี้ก็ อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ นี่ฤดูฝนหรือฤดูร้อนก็ไม่รู้นะ บรรยากาศนี่แบบว่า ครึมๆนะครับ สอง หนึ่ง ศูนย์ นี่ นี่ อ้าว กดไม่ทัน วางไว้นี่แล้วกัน Power Ranger ร้องทำไมวะ โอเคผมก็ช่วงนี้นะ Power Ranger จะออกโรงหนัง ประกาศ ประกาศ เพื่ออะไรยังไม่รู้เลย และ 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 โอ้ยเอ้ย เอ้ย เมื่อกี้ใครเห็นบ้างครับ ต้องย้อนคลิปกลับไปดูแล้วเนี่ย เหมือนมีอะไรหายไป เฮ้ย ผิดวางผิด เมื่อกี้มีอะไรหายไปนะ หมู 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 ขอเนื้อหน่อยจ้า เอ้ย ต้องคราฟอีกใช่ไหม ใช่ไหม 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 โอเค ได้ขวานมาแล้ว ได้ขวานมาแล้ว ที่ไหนอะ ต้นไม้มี ต้นไม้มีแค่ต้นเดียวเองเหรอ โอ้โห ต้องไปฝั่งโน้น ไปไปไป ไปไปไป หมูเพียบเลย ขอข้าวแบบนึง ไม่เอาหนัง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  สี่แล้ว เนื้อสิไม่ใช่หนัง เอาหนังมาอีกแล้ว พูดหนังอีกแล้ว เนื้อครับ เอาเนื้อหนัง เอาพูดทั้งสองอันเลย โอ้ย จมูก ไปแล้ว เฮ้ย หนีทำไมเนี่ย ฮะ แปดอันแล้ว ไปไปไป ไป ปรับมุมมองนี้ดีกว่า Multiplayer ไม่ใช่ auto jump ปิดไปเลยครับ ทำให้แบบว่า ปั่นป่วนมากนะ auto jump เป็ด เป็ด พาส พาดเดี๋ยว เดี๋ยวนะ จะทำอะไรลืมละ โอ้ แก่แล้ว <laughs> แก่แล้ว จะทำอะไรวะ เออลืม ปรับมุมมอง เออ ใช่ นี่ นี่ป่ะ นี่ป่ะ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ First person เปลี่ยนเป็น นี่ไหม ตัวนี้ อันนี้ เออ อะไรวะเนี่ย จะมา face first อะไรตอนนี้ โอเค มาปรับมุมมองแบบนี้แล้วก็ โอ้โห ยากขึ้นเลย บุ๋ม นี่ว่ายน้ำกันอย่างนี้เลยเหรอ เนี่ย ดูนะ อืม ผมคือ Power Ranger เฮ้ย จมน้ำ ไปไปไปตัดไม้ ตัดไม้ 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 เป็นเพลงเลย ตัดยากมาก เอามุมมองนี้ก็ได้วะ เฮ้ย ผมไม่เห็นจริงๆนะเนี่ย สาม สี่ ห้า หก ไป กลับ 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 ได้เวลากลับ เอาอีกสักต้นสองต้นแล้วกัน รู้สึกขาดแคลน อีกแล้วเหรอ ขาดแคลนอีกคลิปหนึ่งแล้วเหรอ คุยกับตัวเอง คุยกับใครวะเนี่ย เฮ้ย ทุบบล็อกไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของ Power Ranger นะครับ ว่าจะทุเรศหรือเปล่า <laughs> โอ้ย ไหนวะ อันนี้ปะ ตั้งแต่นี้ ปุ๊บ นี่ Power Ranger หน้าตาแบบ หน้า อุ้ยถอยหลังถอยหลัง นี่หน้า วุบ วุบ Power Ranger ลอยได้ครับ กระโดดได้ด้วย <laughs> เป็นเรื่องธรรมดา เฮ้ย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 แหลกแหลก แบบเป็น first person นั่นแหละ รู้สึก ความรู้สึกเยอะครับ ก็เป็น first person อุ้ย อันนี้สิ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดเองเหรอ ทิ้งไปอันหนึ่ง วางไว้ตรงนี้ โอเค สิบเอ็ด สอง สาม สี่ ห้า โอ้ย วิธีวาดมาสคอต อี พี หนึ่ง เดี๋ยวอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเข้าคลิป โอ๊ยแหลก สิบหกแล้วเหรอ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ปิดคลิปเลยแล้วกัน ผมเริ่มเบื่อแล้ว นะ <laughs> ขอโทษแล้วกันนะครับ ที่วันนี้คลิปน้อยนะ แล้วก็ เออ ลืม ไอคลิปที่ออกนอกจอนะครับ อาจจะเป็นมันอื่นนะ เพราะผมก็เริ่มไม่ว่างแล้ว โอเคผมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe สับตะไคร้ ไม่ใช่ดิ subscribe เออ แล้วกดติดตามกันด้วยนะครับ Goodbye อย่าลืมกดติดตามเด้อ ไปละ